1ไปครับหมอบ มาแล้วประเทศอะไรวะเซเนกัลไหมเนี่ยเซเนกัลสวย yes มาเน่เว้ย มาเน่เว้ย เฮ้ย luka modric เหรออู้
ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดกิจกรรม FIFA Online 4 Double Reward ID ที่ 58 นะฮะ เรียกได้ว่ากิจนี้คนเติมเยอะมากๆเพราะว่าเขาบอกว่า rate ออกมาค่อนข้างดีเลยสำหรับ WC22 นั่นเองนะครับ ID นี้น่าจะเป็น ID ที่ประมาณ 8 หรือ 9 แล้วนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ย้อนลองกลับไปดูกันได้เลยนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็อย่างที่บอกเตือนทุกครั้งคือไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นให้การ์ดคัดออกนะครับแนะนำว่าเลือกใบที่เราไม่อยากได้ออก2ใบนั่นเองนะครับเราก็จะมี Epic กับ Legend เหมือนเดิมซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหสมาร์ทอยู่ที่1น้องเซนที่2นะครับคือกิจกรรมนี้คือแจกแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใครเติมครบ 10,000 เนี่ยเราก็จะได้การ์ด WC Top 150 บวก 8 ด้วยนั่นเองนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์ให้ไปถึง100ไลค์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่กดก็ฝากกดด้วยแล้วกันนะเราแลกเปลี่ยนไปเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา 1,000 เหรียญไป 10,000 บาทวันนี้ เอาละ Epic กับ Legend แล้วก็กด Legend แล้วก็ชิมลางไปเลยที่200 ครั้งครับผม โป๊ะ อ้าวครั้งเดียวได้งั้นแสดงว่าสูตรนี้ได้ผลนะเนี่ย ปืบ <coughs> เอา2ใบนี้ออกแล้วก็กดไปเลยครับ Legend 200 ครั้ง อ้าวเหลือ2ใบครับ2ใบเชื่อพี่กดเผลอๆไม่ได้นะเนี่ย โอเคเอ้ยเมื่อกี้เราได้ใบที่มันอยู่ข้างในด้วยใบหนึ่งนะครับสวยงามสวยงาม ไปต่อครับ โป๊ะอ้าวเหลือ2ใบบนอีกแล้ว2ใบบนเอาแบบเทียนน้อยๆแล้วกันครับถ้ามันเป็น2ใบบนมันออกค่อนข้างยากนะเนี่ย2ครั้งแล้วครับ3ละ4ละ5ละโอ้โห6ละ7แล้วเนี่ยใครบอกใบเดียวออกง่ายไม่ง่ายนะเนี่ยใบเดียวอ่ะนี่หมดแล้วนะเนี่ยไอ้ไทม์ โอ้หมดแล้วอ่ะเนี่ยขนาดใบเดียวเนี่ยพี่บอกเลยออกโคตรยากเลยนะครับ เราต้องรับข้างล่างเลยครับเอาง่ายๆการ์ดคือแบบต้องวัดใจกันเลยอ่ะกิจกรรมนี้นะครับได้มาทั้งหมด11โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างกับกิจกรรม Double Reward ครับผม เอาละขอตอนนี้คือไอ้ไทม์เนี่ยมีเงินอยู่10,000เองครับมี10,000 ล้านเอาตรงเอา10,000 ล้านอะน้อยแบบน้อยมากเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่กันเชียวนะครับกับ10,000 ล้านเนี่ย เอาละเราได้เงินมาทั้งหมด 107,000 ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเค 107,000 ล้านแล้วก็การ์ดบวก8เรียกได้ว่าโอ้โหน้อยนิดเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีทั้งหมด9ใบครับเรียกได้ว่าวัดใจทุกใบด้วยพี่บอกแค่นั้นวัดใจทุกใบขอละกำลังใจจากทุกคนคือสิ่งสำคัญกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นด่วนๆเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยมา top 50กันเลย3ใบอยากได้มาเน่สงสัยต้องร้องเพลงชาติเอานะเพลงสโมสรอานาเซอร์โอ้โหร้องไงวะอานาเซอร์เดโรนัลโด ทาลิสกา ทาลิสกา top 50ครับ walk out ครับอังกฤษ ปีขวาโอบุกโยซาก้าครับใบแรกเอ้ยถือว่าตอบโจทย์นะ top 50เนี่ยโอเค 16,000 ล้านครับ ไปต่อครับ ขอ walk out ทุกใบแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมากหรอกกาลีน่าโอ walk out อีกแล้วเหรอบราซิลครับกองหลังเอเดมิลิเตาหรือไม่ก็กาเบียวครับใบนี้ เป็นกาเบียวโอ้โหนี่มันอยู่ใบ top 10เลยแล้วเนี่ยกาเบียวอ่ะใบสุดท้ายครับ ขอนอร์เวย์ได้ไม่เคยเห็นนอร์เวย์เลยอ่ะนอร์เวย์ได้ไหมล่ะไม่มาด้วยครับไฟเป็นฟิมปลงนะครับแบ็คขวาวิ่งเร็วมากฟิมปลง เอาละครับต่อไปเป็นการ top 10ครับ เนี่ยใบนี้เนี่ยเราได้สูตรมาคือเราต้องคัดออกให้หมดเลยนี่สูตรไหนไม่รู้อะสูตรเตี๋ยวสูตรเต๋ออะไรไม่รู้นะจังหวะเนี้ยเป็นวินินี่ แล้วก็กดตรงเนี้ย10 ทีครับ อ่ะ ใบนี้คือมาแน่นอนครับ ฮาแลนด์มาแน่นอนแบบผมเสวยอะนอร์เวย์กองหน้าใบเนี้ย นอร์เวย์ บราซิลวินิซูจูเนียร์ครับใบนี้ วินิครับแน่ คือเอาง่ายคือรอบวก8ปีนี้แน่นอนครับ โบบะรับโชค นอร์เวย์สักครั้งน่ะเป็นบุญตาหน่อยเว้ยฮึบโอ้โหบราซิลเอ้ยโอ้โหกองหลังกาเบี้ยวเนี่ย โอ้โหกาเบี้ยวโอ้โหแล้วบราซิลนี่เอ นี่โอ้โหเพลงแต่ละอันเนี้ยเหลือจะเชื่อ กีริตเกลือไม่เค็มไหมพี่ไม่เค็มไม่เค็มอันเนี้ยพี่บอกเลยโรนโดอาร์ไน โรนโดอาร์ไนใบนี้บราซิลกองหน้าโชว์เข้าไปไอ้น้อง อึ๊บโอ้โหอิตาลีกองหลังอีกแล้วเปาโลมาลดินี่ ขอมาลดินี่ล่ะ โอเคถ้ามาลดินี่ถือว่าโอเคเพราะจะมีพวกเนต้าพวกอะไรอย่างนี้ด้วยครับมาลดินี่โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับตอบโจทย์ต่อไป96 2ใบครับ multi-class ด้วยนะฮะใบแรกทักทายไปก่อนอย่างอร่อยอร่อยอลุ่มเจาะ WC ครับ โอ้เป็นโซซ่าครับโซซ่าไม่รู้จักรู้จักแต่โซเซนะฮะ116อีก1ใบครับ WC ปะเนี่ยWC โอ้โห โอ้โหแต่ละคนชื่ออ่านอย่างยากเลยอ่ะโอ้โหคือ3-8นี่เอาไอคอนน่าจะดีกว่าเหมือนที่ไทม์บอกตอนแรกอะพี่ว่าน่าจะเฟี้ยวด้วยนะครับ ต่อไป97แล้ว มาเอางี้ใบแรกชิมลางไปก่อนแล้วกันสำหรับการ์ดใบนี้ ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาโอ้โหไฟไม่มาด้วย โอ้โหแป๊บซี่แยะ เฮ้ยถามจริงพี่เปิดทุกกิจมันจะมีแต่ไอ้แป๊บซี่หรอถามจริงเห็นแค่นี้ก็พอใจแล้วครับเอ้ยจะรั่วเลยนะ อีกใบ แป๊บซี่ แป๊บซี่ โอ้ยยังไม่ walk out เลยนะเนี่ย มินามิโนะโอ้ได้แป๊บซี่อีกแล้วแป๊บซี่โค้กนี่มาทุกงาน จะได้สดชื่น ไปอีกใบสุดท้ายดิ มันจะไม่ walk out จริงเหรอเนี่ย walk ปะเนี่ย สักใบหน่อยเว้ยโอ้โหแล้วเป็นแคนาดาแคนาดากลางรับด้วยใครวะเนี่ยแคนาดากลางรับเป็นอุ๊ยสเตฟานเอสตากูเอโตนะโอ้โหชื่ออ่านโคตรยากนะครับคือถ้าเป็นแคนาดาแบ็กซ้ายก็เดวี่กองหน้าก็โจนาธานเดวิสนั่นเองนะครับ ถือว่าโอเคครับบวก8ตัวแรกครับสเตฟานอุสตากูเอโตนะเอโตด้วยนะเห็นแล้วเครียดเลยฮะแหมเจ้าของไอดีบอกโอ้โหป่วยแล้วพี่ผมป่วยแล้วพี่หนักแล้วแคนาดาจีนแดงนี่รออะไรอ่ะงานหนักก็เหลืออยู่4ใบอ่ะของจริงใบสุดท้ายครับพี่ ธงใบกะเอ้ยแน่นอนแน่นอนใบนี้โอ้โหมี E21 แล้วผมนี่กุ้มเลย LN มันจะไม่ออกจริงเหรอวะ เราไม่เคยได้เลยนะ LN เนี่ย LN ไหมเนี่ยโอ้โหเป็นสปอตไลท์นะ โอ้โหสปอตไลท์แล้วไม่ได้อะไรด้วย โอ้โหมิเชล โอ้ ผมนี่เหนื่อยเลยครับโทมัสมิเชลจะบ้าเหรอมิเชลบัญชาเอ้ยนั่นมิชัยบัญชาดิครับโอ้โหมาเล่นมุกนี้ไปตับนั้นซะแล้วนะเอ้า WC22 แดบไปหนึ่งที มาโอ้ย BTB นี่ว่ะโอ้โหจบเลย ตูราโลครับ เหลือการ์ดอยู่2ใบอ่ะโอ้ถ้า WC ได้แบบตัวแบบกระหลงโป้งนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยขนาดนี้เพิ่ม rate ให้แล้วนะคะเพิ่ม rate ให้ด้วย GM ปรับ rate GM ขอร้องละว่าให้ละอย่าล็อก rate กับน้องผมเลย อย่าล็อก rate กับน้องผม วันนี้เปิดดีของน้องไทม์ครับผมอย่าล็อก rate เลยขอร้องละน้องผมมันแบบว่าเก็บเงินขโมยเงินแม่มาตั้งเยอะกว่าจะได้เติม ตั้ง 10,000 โป๊ะโอ้โหแล้วไม่ใช่ PWC ด้วยแล้ว BTB ครับเยอรมันกองกลาง เยอรมันกองกลาง กอเลสกบวก7โอ้ บวก7ด้วยไม่น่ารอด โอ้แล้วบวก7ด้วยไงประเด็นน่ะไม่บวก8ด้วยนะนั่นน่ะกุ้มเลยว่ะกุ้มเลยว่ะใบสุดท้ายละ ใบสุดท้ายนี่พี่ต้องขอเวลาคัดดีๆเลยอะ เอามานี่ไว้ใบล่างสุดข้างบนไม่ออกหรอกเราไปใบล่างสุดไปเลย เปิบเปิบนี่เอาตัวกากาไว้อยู่บนเลยมาจอกล่างๆเพราะว่าดวงไม่ดีไงเอาไว้อยู่ข้างล่างเลยเอางี้ได้เกิน500,000ผม บวกผมช่วยอัดฉีดเอาจัดไป ใบนี้ ไซโยมาเน่มา3 2 1ไปครับบอบ มาแล้วประเทศอะไรวะเซเนกัลไหมเนี่ยเซเนกัลสวย yes มาเน่เว้ย มาเน่เว้ย ขอดูรองเท้าวันนี้ เฮ้ย luka modric เหรออู้ สูตรมองรองเท้าของดีนะ ขอบคุณหนึ่งแบงค์เทาจากไทม์ด้วยครับผมโอ้โหเฮ้ยไทม์เดี๋ยวเราไปดูดิว่าเราได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหเติม 10,000 นะคือพี่บอกให้ทุกอย่างที่ทำมาลืมไปหมดเลยนะครับมาคุ้มตัวเดียวคือ modric นะครับอ่ะพี่บวกให้ก่อนแล้วกันครับเติม 10,000 ได้มาทั้งหมด 1.2 ล้านล้านนะฮะโอ้โหแล้ว modric นี่คือไม่ต้องสืบนะครับ modric เนี่ย modric ดักกัน2คิวอะครับ luka modric อะครับโอ้โหก็ยังไงขอบคุณน้องไทม์ด้วยแล้วกันครับที่ฝาก ID มาเปิดแล้วก็ ถ้าวันนี้มีคำพูดผิดพลาดประการใดพี่ต้องขอโทษด้วยสำหรับ ID นี้หรือแบบว่าในไลฟ์ด้วยใครที่อยากมาดูในไลฟ์ก็อย่าลืมมาติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเราเจอใหม่คลิปหน้า bye ครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ